ข้อความจากท่านฮิลาริออน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงส่งดีงามสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออกมาเสมอ ที่รักทั้งหลาย ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่โลกกำลังมีการไต่ระดับของพลังงานสูงขึ้นทุกวันทุกวันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ความจริงทั้งหลายที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดซ่อนเอาไว้ กำลังถูกเปิดเผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆอยู่ตามไปด้วย เพื่อที่จะได้เป็นที่รับรู้และยอมรับกันของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ยอมจำนนต่อหลักฐานที่ปรากฏนี้ แล้วลงมือเยียวยารักษาปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป มันมีความลับอยู่มากมายที่กำลังทยอยกันถูกเปิดขึ้นออกมาเรื่อยๆ สิ่งที่กำลังมาพร้อมกับการเปิดเผยตัวของความลับเหล่านี้ก็คือ ความรู้สึกที่ว่า ทั้งหมดนี้มันไม่มีอะไรจริงสำหรับคุณ ผู้ที่ได้ยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้ขึ้นมาอยู่เหนือผลกระทบของสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เหตุผลก็เพราะว่า คุณที่กำลังฟังข้อความนี้ได้เลื่อนระดับความสั่นสะเทือนของตัวเอง ให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่คุณจึงรู้สึกราวกับว่า คุณกำลังมองดูความเป็นไปของโลกอีกโลกหนึ่งอยู่เท่านั้นเอง จงรักษาภาพนิมิตของโลกที่มีแต่ความสมบูรณ์แบบ ความผาสุกของทุกสรรพชีวิตบนโลกเอาไว้ให้มั่นต่อไป การจินตนาการถึงเปลวเพลิงสีม่วงแล้วดึงเอามาไว้ใช้งานก็เป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะฉะนั้นเราจึงอยากขอร้องให้คุณช่วยกันทำเช่นนี้ต่อไป ถ้าใครมองดูโลกรอบๆตัวแล้ว คอยเอาแต่รับฟังจากแหล่งข่าวต่างๆ ที่ประโคมข่าวร้ายๆกรอกหูอยู่ทุกวัน ก็จะพบว่ามันยังมีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์อีกมากมายได้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ชาวโลกที่เปิดขึ้นของหัวใจตัวเอง ที่รู้สึกจากข้างในลึกๆ หรือว่ารู้สึกชัดเจนออกมาเป็นการกระทำภายนอกก็ตาม ดังนั้นจึงมีความเมตตากรุณาเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ทั่วโลกเช่นเดียวกัน ตอนนี้พลังงานแห่งความรักกำลังอบอวลไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน ทำให้ผู้ที่ได้รับความรักเหล่านั้นรู้สึกอบอุ่น และได้รับการเยียวยารักษาตามไปด้วย ความรักนี้เองก็คือสิ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากอยู่ในขณะนี้ เพื่อให้ใช้ต่อกรกับความวุ่นวายโกลาหลของโลกที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นั่นเอง นี่แหละคือบทเรียนบททดสอบของคุณ ที่ต้องทำให้ลุล่วงไปให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงส่งดีงามสูงสุดให้ได้ออกมาเสมอ นี่แหละคือการใช้ประโยชน์จากแสงสว่างของคุณ เพื่อสร้างสมดุลให้เกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานร่วมกับพลังงานแสงสว่างที่กำลังถูกส่งมาจากมิติที่สูงกว่าเหล่านี้แล้ว คุณก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายมากขึ้นกว่าเดิม จงตั้งความปรารถนาเอาไว้ในใจให้แน่วแน่ว่า คุณอยากจะเห็นโลกที่มีแต่ความสงบสุข ความมีมิตรไมตรีต่อกัน โลกที่เต็มไปด้วยความรัก เพราะว่าการตั้งความปรารถนาเอาไว้ในใจอย่างแน่วแน่เช่นนี้ ก็จะไปทำให้พลังงานอันนี้มันค่อยๆถูกเนรมิตออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงของคุณ อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆด้วย เพื่อที่จะไปช่วยเยียวยารักษาทุกผู้ทุกนามในท้ายที่สุดด้วยวันหนึ่งบรรดาผู้ที่ในหัวใจไร้ความปรารถนาดีต่อโลกและต่อทุกสรรพชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้จะไม่สามารถปฏิบัติการได้อีกต่อไป
มันจะมีสักวัน
ท่ามกลางระดับความสั่นสะเทือนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าเขาจะได้เห็นระบบต่างๆ ผลงานต่างๆที่เขาพากันสร้างขึ้นมาพังทลายลงไปกับตา เขาเองก็ค่อยๆถอยหลังลงสู่ความเสื่อมสลายด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีก็จะค่อยๆถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ ให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับระดับความสั่นสะเทือนของแสงสว่างจากมิติที่สูงกว่า ให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับแผนการของเบื้องบน ที่ได้วางเอาไว้กับโลกและกับมนุษย์โลกต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องมั่นคงอยู่บนหนทางแห่งความรักของตัวเองต่อไป จงใช้ช่วงเวลานี้มีความสุขกับครอบครัว เพื่อนฝูงและสังคมของคุณ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่จะแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีงามทั้งหลายที่คุณได้รับมา ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตาม เพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติเฉพาะของความรู้สึกขอบคุณ มันจะยิ่งนำพาคุณรู้สึกขอบคุณนั้นๆมาสู่คุณได้มากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่ามันคือวิธีการที่ถูกต้อง และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาเช่นเดียวกัน ในระหว่างที่คุณกำลังทำกิจวัตรการงานตามปกติในแต่ละวัน ให้คุณรู้สึกถึงความสุขความเบิกบาน รู้สึกถึงความรักที่กำลังเบ่งบานอยู่ในตัวของคุณเองไปพร้อมกันด้วย เพราะว่าจะสามารถช่วยเหลือโลกของคุณได้อย่างมากเลยทีเดียว มากมายซะยิ่งกว่าที่คุณเคยรู้ซะอีก เพราะว่าโลกนี้มันมีสิ่งที่ดีงามทั้งหมดได้ก็เพราะว่ามีคุณอาศัยอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วจงวางใจเถิด สำหรับผู้ที่พร้อมแล้ว คุณก็จะได้ร่วมงานกับมิติที่สูงกว่าในการนำพาโลกไปสู่แสงสว่าง ในขณะที่พลังงานกำลังหลั่งไหลมาสู่โลกเรื่อยๆเช่นนี้ ระบบปฏิบัติการมนุษย์ของคุณจึงกำลังได้รับการดาวน์โหลดข้อมูลข่าวสารลงมาเรื่อยๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางชีวิตสายจิตวิญญาณของคุณเองโดยเฉพาะ ดังนั้นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงคุณอยู่กับแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง จึงกำลังค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาอย่างช้าๆ ในสถานที่และในเวลาที่คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อน แต่ถ้าคุณรู้จักสังเกตและใส่ใจกับการสื่อสารนี้ให้มากขึ้นแล้วก็ การเชื่อมต่อของคุณกับเหลี่ยมมุมหรือตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณเองก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นตามไปด้วยเท่านั้น มันจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสักหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วจงรู้สึกอดทนกับกระบวนการนี้ ที่เราได้บอกเรื่องนี้กับคุณให้คุณรู้ก็เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันกำลังมีกระบวนการนี้เกิดขึ้น เพื่อที่คุณจะได้เริ่มสังเกตการดูมันต่อไป สำหรับคุณคนใดที่มีความพร้อมแล้ว เส้นทางข้างหน้าก็ยังมีงานอีกมากมายให้คุณได้ทำ คุณจะได้รับการชี้นำทาง ถูกชักนำทางให้ทำงานนั้นๆ หรือทำกิจกรรมนั้นๆ แต่ว่าเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือ การช่วยเหลือจากคุณด้วย เพราะว่างานที่ว่านี้มันเป็นงานที่คุณจะต้องทำงานร่วมกับมิติที่สูงกว่าทั้งหลายเพื่อทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งอันจะนำพาเสถียรภาพมาสู่โลก ช่วยให้โลกใบนี้สามารถรับเอาพลังงานที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าจากเอกภพเข้ามาได้มากขึ้น งานดังกล่าวจะเกี่ยวข้องกับการนำเอาพลังงานของคุณออกมาใช้ คุณได้ผ่านพ้นขั้นตอนการยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นมาได้แล้ว จากนี้ไปงานขั้นตอนต่อไปของคุณก็คือการรักษาระดับพลังงานของตัวเองเอาไว้ให้ได้ แล้วนำมันมาใช้ประโยชน์ต่อไป ตามมุมมองของเรา มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นพัฒนาการที่ดีเช่นนี้ของคุณ เราขอชมเชยคุณทุกคนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ คุณทำได้ดีมาก ภาพรวมงานหลักของทุกๆคนบนเส้นทางชีวิตสายนี้ก็คือ การทำให้ตัวเองประจักษ์แจ้งถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่กว่าของตัวเอง ในชีวิตประจำวันของคุณเอง ด้วยเหตุนี้บนเส้นทางชีวิตสายนี้ มันจึงมีโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายโผล่เข้ามาในชีวิต ในความตระหนักรู้ของคุณอยู่เนืองๆ เพื่อให้คุณได้ใช้มัน เพื่อให้ก้าวออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองสักที เพื่อก้าวออกมาจากสภาวะที่ตัวเองคุ้นเคยและกำลังเป็นอยู่นั้น แต่ว่าการก้าวออกมาจากสภาวะที่ตัวเองชื่นชอบและคุ้นเคย ก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่น่าประหวั่นพรั่นพรึงอยู่ไม่น้อยสำหรับคุณ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องทำ เพราะว่าจักรวาลจะตอบสนองต่อผู้ที่ก้าวออกมา แล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไป ในทิศทางที่ผู้นำทางของภายในของเขาชี้นำทางไปเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีความหวังหรือมีความฝันอะไรอยู่ในหัวใจก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องมีผู้ที่เริ่มต้นลงมือทำมันก่อน เพื่อเนรมิตมันออกมา มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าคุณมัวแต่นั่งรอให้อะไรอะไรมันเกิดขึ้นเอง คุณจะต้องเป็นผู้ที่เริ่มต้นลงมือกระทำมันก่อนเท่านั้น เพราะว่านี่คือวิถีที่จะไปขับเคลื่อนให้พลังอำนาจ กุศลผลบุญ และปาฏิหาริย์ต่างๆสามารถทำงานของมันเองได้บ้าง เพื่อนำไปสู่ผลสำเร็จอันนั้น ตอนนี้คุณหลายคนกำลังเริ่มได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในของคนรอบข้างของตัวเองบ้างแล้ว เราอยากจะบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันจะค่อยๆขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเท่าทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไป แม้แต่คนที่หัวดื้อมากที่สุดก็ยังเริ่มรู้จักคิดใคร่ครวญดูเอาเองแล้ว เริ่มที่จะรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่สักทีเพื่อที่จะให้ชะตาชีวิตของตัวเองดีขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ก็อาจจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่น เปลี่ยนอุปนิสัยการบริโภคเป็นต้น แล้วจากนั้นจึงค่อยๆคืบคลานไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของเขาบริสุทธิ์มากขึ้นไปอีกในท้ายที่สุด เพราะในตอนนี้ยุคปฏิรูปด้านความรักได้เริ่มต้นแล้วบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงกำลังส่งผลให้คนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ เริ่มที่จะหันมามองหาวิธีการที่สูงส่งกว่า สงบสุขมากกว่าในการแก้ไขปัญหา และใช้เป็นทางออกกันแล้ว สำหรับทุกๆปัญหาที่กำลังคุกคามชีวิตของเขาอยู่ในขณะนี้ ในกรณีเช่นนี้ คุณนี่แหละจะเป็นตัวอย่างอันเจิดจ้าให้แก่ทุกๆคนได้เห็นกันละ ว่าผู้ที่มีความสมดุลและเพียบพร้อมไปด้วยคุณงามความดีแท้ที่จริงนั้นเป็นเช่นไร ซึ่งด้วยการเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักให้ทุกๆคนได้เห็นของคุณนี้เอง ก็จะทำให้คนอื่นๆฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า มันยังมีวิธีการที่ดีกว่าเดิมอยู่อีก แล้วเขาก็จะพากันมามองหาวิธีการเช่นนั้นเหมือนกัน เพื่อนำเอามาใช้บ้าง นี่แหละคือผลลัพธ์ในแง่บวกของการมีปฏิสัมพันธ์กันในชีวิตประจำวันของคุณ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ จนทำให้จิตสำนึกของมนุษย์โลกทุกๆคน สามารถยกระดับขึ้นมาได้ในท้ายที่สุด เนื่องจากว่าตอนนี้จิตสำนึกของชาวโลกกำลังยกระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะความที่มนุษย์โลกกำลังหันมาใช้ชีวิตอยู่บนความสูงส่งดีงามกว่านี้เอง จึงทำให้ดาวเคราะห์โลกทั้งดวงกำลังมีแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นข้อความจากท่านฮิลาริออน ขอขอบคุณเพจและแอดมินผู้แปล เพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ